เตือนภัย แก๊งคอลเซ็นเตอร์มุกใหม่ ระงับการใช้งานแอปพลิเคชันธนาคาร เตือนภัยอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเด้อพี่น้อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์สิโทรมาขู่อ้างว่าเป็นตำรวจ เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของธนาคาร ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือให้โอนเงิน หรือหลอกเอาข้อมูลจากเหยื่อครับ เอาไปแจ้ง ระงับการใช้งานแอปพลิเคชันธนาคาร บนมือถือของเหยื่อเฮ็ดให้เหยื่อเข้าใจผิดว่าบัญชีถูกอายัดจริง หลอกต้มหลอกตั๋วให้โอนเงินไปบัญชีปลอม แล้วฟ้าวโอนเงินต่อเข้าบัญชีมา พร้อมบล็อกการติดต่อทันที อย่าตกใจ ตั้งสติดีๆ ห้ามโอน ห้ามให้ข้อมูลใดๆ จำจื่อไว้ครับ เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารบ่มีทางมาขอข้อมูลส่วนตัวหรือให้โอนเงินแน่นอน ควรโทรเช็คกับธนาคารหรือว่าหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างทันทีครับ คันเผลอโอนเงิน หรือให้ข้อมูลไปแล้วฟ้าวไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันที เพื่ออายัดบัญชี และติดตามเงินครับพี่น้อง ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์